ปลากัดปลากัดอุ้ยโดด ปลากัดนะ อืมปลากัดนะ ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะผมก็จะพามาตกปลาช่อนนะครับก็วันนี้ก็จะตก เป็นแบบเท็กซัสริกนะครับตกแบบเท็กซัสริกเหมือนเดิมนะวันนี้ก็อยู่กับเหยื่อจากค่าย Riproy นะครับนี่นะ ก็จะมีสามรุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ Riproy Boom นะครับทรงหนอนยางหางโบกนะโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะเจอปลาช่อนหรือเปล่านะวันนี้ก็สำหรับหมายปลาช่อนช่วงนี้หาค่อนข้างยากเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเคเดี๋ยวลองใช้ สีแจ่มๆก่อนเลยแล้วกันนะ หมายปลาช่อนตอนนี้หายากนะ ถือว่าหายากเลยเพราะว่า ฝนก็ตกบ่อยนะแล้วก็ หมายค่อนข้างรกนะครับ โอเค หมายรก ปลากัดปลากัดอุ้ยโดด โอ้โหคายเหยื่อนะครับ กัดแล้วนะแต่ว่าน่าจะ โดนคมเบ็ดก่อนนะ โดดซะก่อนนะยังไม่ทัน ได้เจอหน้ากันเลยโห น่าเสียดายนะแต่ก็ตัวไม่ใหญ่มากนะ โอเค เดี๋ยวมาลองลุ้นกันต่อนะน่าจะพอมีตัวให้เล่นอยู่นะฮะ โอเค หมายค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าที่ลงไปยืนตีเนี่ยยากมาก ป่ารกนะไม่ได้เอารองเท้าลุยมานะครับวันนี้ โอ้ ปลากัดนะ อ่า ไปแล้วนะ สายวิ่งมาแล้วนะครับ อื้อหือ อะไรนี่ อืมปลากัดนะ คายหรือเปล่านะ กัดแรงด้วยนะไม่รู้ว่าคายหรือเปล่านะ อืมดูครับ เรียบร้อย มาแล้วนะ มาแล้วแต้มแรกวันนี้นะ ก็ จุดแรกนะครับกัดสองสองที่นะ ไม่ได้ตัวนะครับ พอมาเป็นคลองส่งน้ำเล็กๆนะ จุดนี้ เต็มๆนะครับ หนึ่งแต้มนะ เหยื่อยาง Riproy นะครับ Riproy Boom ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ เต็มคอนะ เหยื่อยาง Riproy Boom นะครับ ก็เป็นปลาช่อนไซส์แว้นๆนะครับก็พอได้สนุกนะไซส์นี้ โอเคกับเหยื่อยาง Riproy Boom นะ โอเค ก็เดี๋ยว ตัวนี้ก็ว่าจะไม่เอากลับนะฮะก็ ไซส์เล็กนะฮะ เดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ โอเค โอเคเรียบร้อย รอดแอลแล้วนะ ก็โอเคนะครับพอมีเวลานะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นต่ออีกสักหน่อยนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะที่มาตกปลาช่อนนะครับแบบเท็กซัสริกนะ ก็จุดแรกที่ผมไปก็มีปลามากัดสองตัวนะแต่ไม่ได้ตัวนะ ก็มาได้ตัวอยู่ที่จุดนี้นะครับเป็นคลองส่งน้ำเล็กๆนะ ก็วันนี้ผมก็ใช้เป็นเหยื่อยางจากค่าย Riproy นะครับ ก็มีอยู่สามรุ่นนะ สามทรงนะครับผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับวันนี้ Riproy Boom นะครับ สามจุดห้า กรัม หกจุดห้า เซนนะ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ออกมาหาหมายตกปลาสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆนะนะได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ